ดีดเดี๋ยวเราจะมาซอยหน่อยให้สั้นหน่อยเพราะว่าแค่บ่าดีดเดี๋ยวเรามาหนีบกันก่อนนะคะหนีบกันก่อนแล้วเราก็จะซอยกัน
เดี๋ยวก็หนาว
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอากาศยังแปรปรวนอันนี้เราก็มาหนีบกันก่อนนะคะ
เออ อืม
เดี๋ยวเราก็จะซอยกัน อันนี้ปลายงุ้ม ผมบ๊อบแล้วเลยบ่าแล้วมันบาน เดี๋ยวเราก็จะมาลบกันแล้วทำข้างหน้าเฉยๆ หนีบปลายงุ้มนิด ถ้าไม่หนีบไม่รู้ทิศทางไม่รู้ไปไหนหมด แบ่งไปเลยแล้วก็ซอย เอากำลังเลยบ่าไอ้ลงไปนิดนึงนะ
อืม
ขึ้นเกินก็ไม่ได้เดี๋ยวไอ้นี่ งอน นี้เราก็ยกเลยซอยเลยนะ ประมาณนี้ เราจะซอยผมแห้งนะ เห็นไหมคะ แล้วผมก็ยาวไวสระทุกวันใช่ไหมล่ะ
ไม่ตัดทุกวันหรอก
เราทำงานก็สระ มันร้อนนะนะ อันนี้เราก็ซอยเลยนะ
ยาวไว้ต้องไม่ได้ต้องทำอะไรอยู่เฉย
ใช่อันนี้ก็เราก็ยกซอยได้เลย ได้
ทำงานก็ต้องรัด มันรำคาญ
ใช่ มันรำคาญไง
อืม
พันแข้งพันคอ คนชอบผมสั้นอยู่แล้วไง นี่เราก็ตัดเลยนะ ทำให้ปลาไม่เป็นบ๊อบเกิน
บอกไม่ชอบนะ
บ๊อบไม่ชอบอีก อันนี้ข้างหน้าเราก็สไลด์ไล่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  แบบเตยได้สวยๆไม่ต้องมัดแล้วคนนี้
วันเสาร์ดู นั่ง
เธอดูหนังทั้งวัน
วันเสาร์ยังไม่ค่อยได้ดูนั่งไม่ชอบ
ทำไมทำงาน ชอบดูวันธรรมดา
อืม
วันธรรมดาหนังมันกว่า
ชอบเออ ดูธรรมดา
อันนี้เราก็จะไลฟ์เลยนะ โอเค แค่นี้แหละ มองข้างหลังก็สวย ข้างหลังก็ค่อยนิดๆนี่ใกล้มีงานประเทศแล้วเนี่ย
อืม มันใกล้ไม่รู้วันที่เท่าไหร่
นี่ดูข้างหน้าแค่นี้พอไหม นะแค่นี้นะ
อืม
เวลานั้นเราก็เสยอย่างนี้โอเค เปรี้ยวไปอีกแบบ ลูกค้าขี้รำคาญค่ะไม่อยากชอบผมยาว ยาวนิดไม่ได้เลย
ไม่ชอบเลยค่ะ
เดี๋ยวดูที่ โอเคกำลังดีเลย นี่แหละ ถ้านั่นก็เสยอย่างนี้ มาตรงนี้วัด โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะทรงเขาเนี่ยเขาชอบเบาๆเงี้ยเวลานั้นก็เสยอย่างนี้เลยเซ็กซี่ไปอีกแบบ
ไปไหนไม่ต้องไอ้นี่ไหมเออ
โอเค ไปไหนก็ไม่ต้องมานั่นมากสลัดก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ว่า อืม
ถูกใจร้านเดียวมาไกลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย
โอ้มันต้องขาย